สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมมีสาระน่ารู้ดีๆเกี่ยวกับตัวสินค้าที่ติดกระแสณตอนนี้นะครับก็คือตัวสินค้าตัวดีบูนนะครับผมตัวดีบูนนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติครับสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการปวดข้อปวดเข่า ปวดหลังปวดเอวได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งตอนนี้รับรองไม่มีผลต่อร่างกายอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าสารสกัดทั้งหมดก็จะเป็นสมุนไพรทั้งหมดเลย 100% นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับดีบูสินค้าดีบูนะครับว่า มีลักษณะแบบไหนกันบ้างนะครับผมซึ่ง การทานเป็นแบบไหนลักษณะตัวน้ำเวลาชงแล้วเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับซึ่งตัวดีบูนี้จะมี2แบบนะครับมีแบบเป็นผง นะครับตัวนี้สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการปวดเข่าได้เป็นอย่างดีมากนะครับผมแล้วก็จะมีแบบคือแบบแคปซูลนะครับซึ่งแคปซูลตัวนี้สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของตัวหมอนรองกระดูกนะครับสลักเพชรนะครับปวดสะโพกทับเส้นประสาทตัวนี้สามารถใช้ตัวแบบแคปซูลได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งนะครับแต่ว่าสำหรับวันนี้ผมจะมาสาธิตนะครับอยากให้ลูกค้าที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับว่าดีบูนแบบเป็นผงนะครับจะมีลักษณะแบบไหนนะครับกลิ่นเป็นแบบไหนรสชาติแบบไหนนะครับแล้วสีของตัวน้ำจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมปิยะจะมาแกะให้ลูกค้าดูได้เลยว่าสินค้าที่เป็นของแท้จากบริษัทโดยตรงจะเป็นลักษณะแบบไหนกันบ้างนะครับซึ่งหลักๆคือตอนนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากรู้ว่าของจากบริษัทจริงไหมก็คือมันจะมีตัวซีลเห็นไหมครับตัวเคลือบจะเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับ ปิดมิดชิดอย่างดีนะครับที่สำคัญคือจะมี QR code ครับเห็นไหมครับ อันนี้สามารถตอบลูกค้าได้เลยนะครับว่าลูกค้าได้ซื้อกับสินค้ากับนักธุรกิจท่านไหนไปนะครับรับรองได้ของแท้แน่นอนนะครับแล้วก็จะมีของวันเดือนปีนะครับวันที่หมดอายุอยู่ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ นะครับผมนี่นะครับแล้วก็จะมีอย.รับรองครับ เห็นไหมครับอาจจะเบลอนิดนึงนะครับอย.นะครับเลขที่ 10-1-15456-5-0002 ครับตอนนี้รับรองของแท้แน่นอนครับมีวันเดือนปีที่ผลิตแล้วก็ผลิตด้วยบริษัท ดีเน็ตเวิร์กเวิลด์ไวด์ แลบอรี่กอรี่จำกัดนะครับอยู่ที่ร่มเกล้ามีนบุรีที่บริษัทเราเองแล้วเพราะว่าบริษัทเราจะมีโรงงานในการผลิตตัวดีบูนอยู่แล้วนะครับรับรองว่าได้ของแท้แน่นอน 100% นะครับเดี๋ยวนี้ทุกท่านจะมาลองมาดูครับว่าดีบูนแบบเป็นผงมีลักษณะแบบไหนของแท้นะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะดื่มให้ลูกค้าได้ดูเลย นะครับว่าเป็นสีอะไรนะครับ เดี๋ยวนะครับ ตัวดีบูนรับรองว่าไม่มีตัวสเตียรอยด์อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้การปวดการอักเสบก็จะมีส่วนตัวของขมิ้นชันกับเปลือกสนฝรั่งเศสนะเพราะว่าตอนนี้ต้องสกัดเอาเฉพาะสารคิวโคมินนะครับ โดยเฉพาะเลยนะเอาละครับ ดีบูนนะครับ1กล่องนะครับ จะมีอยู่5ซองครับด้านในนะครับซองสีเขียวครับ นะครับแต่ละซองก็บรรจุประมาณ6กรัมครับเห็นไหมฮะ ฝั่งนี้ครับ6กรัม นะครับแล้วก็ อีก1ซองด้านในนะครับตัวนี้จะเป็นสารกันชื้น นะครับนี่หมดแล้ว ตัวนี้นะครับ1กล่องมี5ซองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านดูว่าด้านในดีบูนจะมี ผงเป็นแบบไหนนะครับกลิ่นเป็นแบบไหนสีเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมจะดื่มให้ทุกท่านดูนะครับผมแนะนำนะครับเพื่อที่จะให้ได้ผลการดูดซึมได้เร็วแนะนำน้ำแค่ครึ่งแก้วใช้น้ำเปล่าอย่าใช้น้ำเย็นหรือว่าน้ำอุ่นนะครับ เพราะว่าน้ำธรรมดามันลำไส้เราสามารถดูดซึมใช้งานได้เลย นะครับก็คือหลังอาหารตอนเช้าวันละ1ซองนะครับทำไมลูกค้าถามว่าทำไมต้องหลังอาหารนะครับเพราะว่าตัวนี้ตัวดีบูนจะมีวิตามิน D3 อยู่นะครับซึ่งสามารถช่วยในเรื่องของการดูดซึมได้เป็นอย่างดี นะครับผมคือสามารถใช้งานได้เลย นะครับนี่ดีบูนนะครับเรียบร้อยนี่ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ ดีบูนครับ1ซอง6กรัมครับเรียบร้อยน้ำครึ่งแก้วครับลักษณะสีจะเป็น น้ำออกไปสีเหลืองๆนะครับ เดี๋ยวลองคน ให้เข้ากัน นะครับสินค้าดีครับไม่ต้องใช้นานครับ นะครับอย่างการปวดข้อปวดเข่าก็ไม่เกิน15วันครับ นะครับอาการดีขึ้นแน่นอนอาการปวดจะลดลงโดยที่ลูกค้าสามารถสัมผัสได้เลย นะครับ ดีบูนกลิ่นหอมเขาจะมีกลิ่นส้มครับน้ำออกสีเหลืองๆเดี๋ยวผมดูรสชาตินะว่ารสชาติจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวนะครับคนให้เข้ากันนิดนึงครับเห็นไหมครับ อร่อยครับดื่มง่ายครับไม่มีรสชาติครับตอนนี้เหมือนกับเราดื่มน้ำเปล่าเลยนะครับแต่ว่าฤทธิ์เขาสามารถรักษานะรักษาอาการปวดการอักเสบโดยตรงเลยนะครับ อร่อยครับ นะครับก็ตัวนี้ก็ผมสามารถยืนยันแล้วก็การันตีให้กับลูกค้าได้เลยนะครับว่าตัวดีบูนี้จะไม่มีผลข้างเคียงต่อร่างกายการันตีได้เลยว่าดีบูนทานแล้วเห็นผลจริงนะครับโดยเฉพาะอาการปวดข้อปวดเข่านะครับฉะนั้นลูกค้าที่สนใจในการดูคลิปนี้อยู่นะครับสนใจก็สามารถโทรมาปรึกษาผมเดี๋ยวเบอร์โทรจะทิ้งไว้ให้กับใต้วิดีโอให้ไว้นะขอการันตีได้เลยนะครับว่าตัวดีบูนนะครับตอนนี้ทานแล้วเห็นผลจริงนะครับยิ่งอาการปวดข้อปวดเข่าแค่แนะนำ15 วันไม่เกิน1 เดือนนะครับถ้าสินค้าดีไม่ต้องใช้เยอะ นะครับผมซึ่งตัวนี้1กล่องมี5ซองทานได้5วันเลยนะครับผมนะครับก็โอเคสำหรับลูกค้าที่กำลังติดตามหรือว่าดูคลิปนี้อยู่นะครับถ้าสนใจก็สามารถโทรมาปรึกษาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้เป็นอย่างดีนะครับรับรองลูกค้าทานแล้วเห็นผลจริงนะครับเราไม่ทิ้งลูกค้านะครับเบอร์ผมลูกค้าสามารถโทรมาปรึกษาได้ตลอดเลย นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอาการปวดอย่าทนครับเราต้องอยู่อย่างมีความสุขนะครับอย่าอยู่แบบต้องทนปวดทรมานนะครับโอเคคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ